สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ FA แถลงการแบรดฟอร์ดถอนตัวทีมชาติอังกฤษซะอย่างนั้น โดยกันที่ทาง FA บอกเองว่ามาครับแรชฟอร์ดถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษชุดปัจจุบันแล้วนะฮะ หลังจากเดี้ยงตั้งแต่เกมที่ช่วยให้แมนยูนั้นชนะเอฟเวอร์ตัน โดยไม่มีการระบุมาว่าเขาเนี่ยพักนานเท่าไหร่นัก โดยกันที่ทางสโมสรฟุตบอลอังกฤษ FA ได้เปิดเผยมาว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ตอนที่ช่วยต้นสังกัดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะนัดที่ปีศาจแดงชนะเอฟเวอร์ตันไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนัดดังกล่าวนั้นแบรดฟอร์ดได้ลงเล่นจนจบเกม แต่เขาก็เหมือนจะเจ็บตรงหัวไหล่นะฮะ โดยในช่วงท้ายเกมเขาจับไหล่ด้วยสีหน้าที่เจ็บปวดพอสมควร ซึ่งมันทำให้เขาต้องรับการตรวจอย่างหนัก แล้วมันก็ส่งผลให้เขาเนี่ยไปรายงานตัวกับทีมชาติช้ากว่าคนอื่นๆเขาตามไปด้วยนะฮะ โดยที่ตอนแรกสิงโตคำรามนั้นยังหวังว่าเขาจะไม่เจ็บหนักมากมายนัก และก็พร้อมช่วยทีมในโปรแกรมทีมชาติหนนี้ให้จงได้ เดิมทีแบรดฟอร์ดมาเข้าแคมป์ซ้อมช้ากว่ากำหนดนะฮะ เพื่อจะได้ทำการตรวจอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอยู่แล้ว จากการที่เขาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ไม่ได้ลงไปช่วยทีมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งแถลงการของ FA ก็ได้กล่าวระบุนะฮะ โดยนอกจากนี้นะผมแบรดฟอร์ดและนั้นคอนเนอร์คาวจี้กองหลังของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ก็อดจะลงเล่นให้กับทางอังกฤษในโปรแกรมช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เช่นกันหลังที่เขาไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จนทำให้จำเป็นจะต้องทำการกักตัวกันเลยทีเดียว เป็นที่น่าเสียดายจริงแทนแบรดฟอร์ดด้วยเลยครับงานนี้ เราที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มาถูกทางแล้ววูดเวิร์ดลั่นแมนยูยังหนุนโซชาอยู่ดี โดยทางเอ็ดวูดเวิร์ดนะผมผู้บริหารระดับสูงของแมนยูระบุทีมยังหนุนหลังและก็เชื่อในตัวของโอเล่กันโซชาอยู่นะฮะโดยบอกว่าปีศาจแดงนั้นยังคงพัฒนากันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยโดยกันที่ทางเอ็ดวูดเวิร์ดนะผมรองประธานบริหารของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้กล่าวมาว่าปีศาจแดงยังคงสนับสนุนและก็เชื่อมั่นในตัวของโอเล่กันโซชานะฮะผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์อย่างเต็มเปี่ยมโดยโซชาคนนี้ตกเป็นข่าวกับการโดนไล่ออกอย่างต่อเนื่องหลังจากพาทีมทำผลงานได้ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักโดยถึงแม้ว่านัดล่าสุดเขาเนี่ยจะพาทีมบุกไปชนะเอฟเวอร์ตันไป 3-1 ถึงสนามกูดิสันพาร์คแต่มันก็ทำให้ความกดดันของเขาเนี่ยเบาลงนิดหน่อยเท่านั้นโดยที่ทางมาริซิโอ โปเชติโน่นั้นถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับที่ 1 ที่ได้คุมทีมแทนเขานั่นเอง โดยกันนี้วูดเวิร์ดได้เผยมาว่าในสนามนั้นแม้ว่ามันจะยังต้องทำงานกันหนักต่อไปนะฮะเพื่อจะได้มีความคงเส้นคงวามากกว่านี้แต่เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ดีที่ทีมกำลังเดินอยู่ภายใต้การนำทีมของโอเล่กันโซชาเพราะทีมของเรานั้นยังคงพัฒนากันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเราคิดถึงการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราซึ่งตอนนี้เรากำลังทำงานอย่างหนักร่วมกับทั้งองค์กรด้านการปกครองและก็ฝ่ายที่มีอำนาจของประเทศของเรา เพื่อที่จะทำให้มั่นใจมาว่าแฟนบอลนั้นจะได้กลับมาชมเกมในสนามอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะผมเป็นว่างานนี้เอ็ดวูดเวิร์ดนะฮะก็ออกบอกว่ามาถูกทางแล้วลั่นแมนยูรอหนุนหลังโซชาอย่างแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเรื่องขาเก้าอี้ว่าจะสั่นหรือว่าจะหักนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แดงเดือดนอกสนามเผยลิเวอร์พูลจิ้มเป้าหมายแมนยูเข้ามาเสริมทัพในช่วงปีใหม่นี้ โดยงานนี้ดีแอตแลนติกนะผมสื่อกีฬาชื่อก้องนะฮะระบุเลยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นกาหัวดาโยอุปเมกาโนเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเบอร์หนึ่งในตำแหน่งแผงหลังโดยเดิมทีพวกเขาคิดจะซื้อกองหลังในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าส่วนคนอื่นๆที่แอบเหล่เอาไว้ก็มีอย่างโอซานคาบักนะแล้วก็เบรเมอร์แล้วก็เบนไวท์ โดยกันที่ทางดาโยอุปเมกาโนกองหลังคนเก่งของทางแอร์แบร์ไลซิกนะครับผมสโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเบอร์หนึ่งของชาวลิเวอร์พูลแต่เดิมทีพวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะลุยตลาดการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามการรายงานของ The Atlantic สื่อกีฬาชั้นนำนั่นเอง โดยกันนี้หงแดงกำลังเจอวิกฤตในตำแหน่งแนวรับนะฮะหลังจากที่ทางเฟอร์จิลฟันไดกับทางโจโกเมสสองกองหลังคนสำคัญได้รับอาการบาดเจ็บตรงหัวเข่าโดยคนแรกนั้นยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ไหวหรือไม่ส่วนในรายของโกเมสนั้นถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีความหวังว่าเขาเนี่ยอาจจะคืนสนามได้ภายในซีซั่น 2020 ถึง 2021 นี้แต่มันก็ยังไม่ชัวร์มาว่าเขาต้องพักถึงเมื่อไหร่กันแน่ทำให้ตอนนี้เซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาติที่มีประสบการณ์สูงและก็พร้อมลงเล่นของพวกเขาเหลือเพียงแค่โชเอลมาติฟแค่คนเดียวเท่านั้น ทั้งนี้คนอื่นๆที่ทีมของกุนซือเจเกนคอปนั้นหมายตาเอาไว้ก็ได้แก่โอซานคาบักนะปราการหลังชาเก้04เบรเมอร์ดารับของโตริโนและก็เบนไว้กองหลังของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างไรก็ตามในกรณีของไว้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้น้อยที่สุดเพราะคนภายในทีมนั้นมองกันว่าตัวเลือกจากต่างแดนน่าจะช่วยทีมได้ดีกว่าซึ่งจากที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลขาดตัวเลือกในแนวหลังทำให้พวกเขาอาจจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนมาซื้อเซ็นเตอร์แบ็กตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับทางอูปาเมกาโน่คนนี้มีเงื่อนไขที่จะทำให้ค่าสัญญาของเขาอยู่ที่เพียงประมาณราว 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,600 ล้านบาทเท่านั้นเพียงแต่เงื่อนไขดังกล่าวนั้นจะมีผลถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองฮะเป็นว่างานนี้ที่ผมแดงเดือดนอกสนามกันแล้วนะฮะยังไม่ถึงทันไรเลยผมว่างานนี้แมนยูก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็อยากได้เช่นกันดูกันว่าใครจะได้ไปในช่วงซัมเมอร์หน้านะฮะหรือว่าอาจจะเป็นฤดูหนาวในช่วงเดือนมกราคมก็เป็นได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เอาแล้วไงสื่อโปรตุเกสแฉแมนยูคุยเอเจนต์โรนัลโดแล้ว โดยงานนี้เรคคอร์ดนะผมสื่อของประเทศโปรตุเกสตีข่าวว่าแมนยูของเรานั้นติดต่ออย่างเป็นทางการไปหาจอร์จเมนเดสนายหน้าคู่ใจของทางคริสเตียโนโรนัลโดเกี่ยวกับการดึงตัวเขามาร่วมทัพโดยที่ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอแบบที่พร้อมจะให้เงินก้อนโตกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมสโมสรดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกติดต่อไปหาจอร์จเมนเดสเอเจนต์ของทางคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อพูดคุยอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะดึงดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้กลับมาอยู่กับทีมแล้วตามการรายงานของเรคคอร์ดสื่อของแดนฝอยทองนั่นเอง โดยอนาคตของชาวโรนัลโดกับทางจูเวนตุสนั้นตกเป็นประเด็นร้อนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากมีข่าวลือมาว่าเบียงโคเนรี่นั้นตัดสินใจที่จะโละเขาออกจากทีม ทั้งด้วยสาเหตุการที่ต้องลดภาระค่าเหนื่อยหลังจากการเงินของทีมได้รับผลกระทบจากปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และด้วยสาเหตุด้านเทคนิคโดยไม่นานมานี้อันเดียปิโรนะฮะเทรนเนอร์ของทีมเพิ่งแสดงท่าทีมาว่าไม่พอใจโรนัลโดเท่าไหร่นักที่เล่นแบบเห็นแก่ตัวเกินไปในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาโดยทีมที่มีข่าวกับทางเลือดฝอยทองมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง ทั้งนี้เรคคอร์ดได้เผยมาว่าแมนยูนั้นตัดสินใจเดินเรื่องอย่างจริงจังโดยพวกเขายื่นข้อเสนอที่เป็นเงินก้อนโตผ่านทางเมนเดสไปแล้วนะฮะและก็ทางโรนัลโดนั้นก็กำลังพิจารณาข้อเสนอนั้นแต่สื่อเจ้าเดิมเสริมมาว่าตอนนี้แข้งวัย 15 ปีรายนี้ก็ยังมุ่งมั่นกับการเล่นให้กับทางจูเวนตุสอย่างเต็มที่และแมนยูก็อาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่พิเศษหน่อยหากหวังจะดึงโรนัลโดคนนี้กลับมาร่วมทีมนะครับเอานะผมเป็นว่างานนี้ถ้าเกิดว่าได้พี่โดมาจริงนะฮะช่วงข่าวช่วงนี้ก็ประโคมข่าวซะเหลือเกินว่าพี่โดจะกลับมาแมนยูจะกลับมาแมนยูนะฮะโอ้โหงานนี้ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นจริงไหม เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เตเต้ดาวรุ่งชักต้าฝันได้ค้าแข้งที่หงส์หรือว่าจะเป็นผี โดยกันนี้มาเทอุส กาโดโซ เลโมส มาติน เตเต้ดาวยิงชื่อยาวคนดังได้เผยมาว่าฝันจะเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลหรือจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง โดยเจ้าหนูวัย 20 ปีคนนี้ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมดังแห่งยูเครนนะฮะตั้งแต่ปี 2018 แล้วซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจทำไปทั้งหมด 4 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 10 เกมก่อนที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญเต็มตัวพร้อมฝากผลงาน 7 ประตูจากทั้งหมด 31 นัดในทุกรายการ มาปีนี้ยังคงเดินหน้าสร้างผลงานโดยเฉพาะในเกมเปิดสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ทีมเอาชนะนะครับผมเรอัลมาดริดถึงซานติอาโกเบร์นาเบลไป 3-2 ด้วยการทำ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์กลายเป็นกองกลางที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งอย่างไรก็ตามเจ้าตัวเผยความฝันในอนาคตมาว่าอยากจะสวมเสื้อหงแดงมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์หรือจะไปค้าแข้งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง โดยเขาได้บอกเลยว่าผมเนี่ยต้องการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่เสมอนะมันคือเรื่องปกติที่จะฝันถึงการเล่นให้กับทางสโมสรใหญ่เมื่อครั้งยังเป็นเด็ก สำหรับผมก็ไม่ต่างกันมากมายนะฮะผมฝันอยู่เสมอถึงการไปเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือบาร์เซโลนานั่นเอง เป็นว่างานนี้เต้เต้คนนี้ก็บอกเลยว่าเขาฝันว่าจะได้ค้าแข่งกับทางผีแดงและก็หงแดงลิเวอร์พูลนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้ไปที่ไหนจริงๆกันแน่ต้องรอลุ้นอนาคตของเขากันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ